สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะวิชาภาษาไทยมาพบกันในเรื่องการเขียนจดหมายค่ะในเรื่องของการเขียนจดหมายนะคะเด็กๆอาจจะเคยเรียนกันไปแล้วในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3ามซึ่งในชั้นป .4 นี้เราจะมาทบทวนเนื้อหากันอีกครั้งหนึ่งส่วนเนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเด็กๆไปชมพร้อมๆกันค่ะ การเขียนจดหมายเป็นการสื่อสารวิธีหนึ่งจดหมายที่เขียนถึงบุคคลต่างๆย่อมใช้ภาษาที่แตกต่างกันและใช้ภาษาสุภาพเขียนด้วยลายมือที่อ่านง่ายสะอาดเรียบร้อยจ่าหน้าซองให้ถูกต้องชัดเจนถ้าส่งทางไปรษณีย์จำเป็นต้องปิดดวงตาไปรษณียกรให้ครบตามราคาที่กำหนด จดหมายที่น้องๆควรรู้จักได้แก่ 1. จดหมายส่วนตัวนักเรียนเขียนถึงพ่อแม่เพื่อนหรือญาติพี่น้อง 2. จดหมายกิจธุระนักเรียนเขียนถึงครูเพื่อลาป่วยหรือลากิจเรามาดูการเขียนจดหมายส่วนตัวและจดหมายกิจธุระเพื่อเพิ่มความเข้าใจมากยิ่งขึ้นกันนะครับเริ่มจาก การเขียนจดหมายลาครูคือการเขียนถึงครูเพื่อบอกว่าตนไม่สามารถมาเรียนได้จำเป็นต้องหยุดเรียนอาจเดองมาจากกิจธุระจำเป็นหรือเจ็บไข้ได้ป่วยการเขียนจดหมายลาครูต้องใช้ภาษาที่สุภาพและเขียนสั้นๆใช้กระดาษเขียนจดหมายสีขาวหรือกระดาษสมุดและต้องมีความเรียบร้อย ไม่ฉีกขาดหรือยับยู่ยี่ลายมือต้องสวยงามไม่มีรอยขูดลบหรือสกปรกและต้องเขียนให้อ่านออกการเขียนจดหมายลาครูมีรูปแบบการเขียนจดหมายดังนี้ แบ่งกึ่งกลางหน้ากระดาษเขียนที่อยู่ให้เขียนระหว่างกึ่งกลางของกระดาษด้านขวามือโดยเขียนบ้านเลขที่อยู่ของนักเรียนตำบลอำเภอรหรือเขตและจังหวัดคำว่าเขตใช้เฉพาะกรุงเทพมหานครครับวันเดือนปีให้เขียนกึ่งกลางหน้ากระดาษโดยเขียนวันเดือนปีที่เขียนจดหมาย คำขึ้นต้นให้เว้นเส้นขั้นหน้ากระดาษหนึ่งนิ้วครึ่งเนื้อหาให้เขียนกึ่งกลางระหว่างคำขึ้นต้นและวันที่โดยเขียนบอกสาเหตุการลาและบอกระยะเวลาการลา คำลงท้ายให้เขียนตรงกับวันที่เป็นการบอกกล่าวแสดงความเคารพเขียนว่าโดยความเคารพอย่างสูงหรือด้วยความเคารพอย่างสูงลงชื่อให้เขียนกึ่งกลางของคำลงท้ายเขียนด้วยลายมือตัวบรรจงชัดเจน คำรับรองของผู้ปกครองให้เขียนตรงกับคำขึ้นต้นเมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองลงชื่อกำกับเป็นการรับรองว่านักเรียนมีธุระจริงหรือเจ็บไข้ได้ป่วยจริงเป็นยังไงบ้างครับน้องๆเราได้เรียนรู้หลักการเขียนจดหมายลาครูกันไปแล้วต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเขียนจดหมายลาครูแบบของจริงกันนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยครับตัวอย่างจดหมายลาครูเริ่มจากที่อยู่19หมู่2ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิรหัสไปรษณีย์36000วันที่7มกราคม2555คำขึ้นต้นเรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่4ที่เคารพเนื้อความ เนื่องด้วยกระผมป่วยมีอาการปวดท้องและท้องเสียไม่สามารถมาเรียนได้ตามปกติกระผมจึงขอหยุดพักการเรียนเป็นเวลาสองวันตั้งแต่วันที่7-8ถึง8มกราคม2555เมื่อกระผมหายดีแล้วจะมาเรียนตามปกติจึงเรียนมาเพื่อทราบคำลงท้ายด้วยความเคารพอย่างสูงลงชื่อผู้เขียนเด็กชายสมรักใจดีคำรับรองของผู้ปกครอง ขอรับรองว่าเป็นความจริงผู้ปกครองลงชื่อกำกับสมศักดิ์ใจดีน้องๆครับต่อไปเรามาดูตัวอย่างซองใส่จดหมายลาครูพร้อมๆกันนะครับการจ่าหน้าซองจดหมายลาครูไม่มีอะไรมากนะครับเพียงแค่ใช้คำภาษาเขียนอย่างเหมาะสมเช่นเรียนคุณครูประจําชั้นประถมศึกษาปีที่4เพียงเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ น้องๆครับเมื่อน้องๆได้เรียนรู้เรื่องการเขียนจดหมายลาครูกันไปแล้วต่อไปเรามาเรียนรู้การเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ไปพร้อมๆกันเลยครับการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่คือการเขียนจดหมายเป็นการเขียนเพื่อการสื่อสารอาจเขียนถึงผู้ใหญ่เพื่อนครูเพื่อแจ้งเรื่องราวอย่างใดอย่างหนึ่งให้ทราบการเขียนจดหมายถึงบุคคลต่างๆย่อมใช้ภาษาแตกต่างกันออกไปการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ ต้องใช้ภาษาสุภาพและแสดงความเคารพญาติผู้ใหญ่ได้แก่บิดามารดาปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาเป็นต้นต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำขึ้นต้นและคำลงท้ายในการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่กันนะครับพ่อแม่คำขึ้นต้นถ้าเป็นพ่อกราบเท้าคุณพ่อที่เคารพถ้าเป็นแม่กราบเท้าคุณแม่ที่เคารพคำลงท้ายสำหรับพ่อและแม่ควรใช้คำว่า ด้วยความเคารพอย่างสูงปู่ย่าตายายคำขึ้นต้นถ้าเป็นปู่กราบเท้าคุณปู่ที่เคารพถ้าเป็นย่ากราบเท้าคุณย่าที่เคารพถ้าเป็นตากราบเท้าคุณตาที่เคารพถ้าเป็นยายกราบเท้าคุณยายที่เคารพคำลงท้ายสำหรับปู่ย่าตาและยายควรใช้คำว่าด้วยความเคารพอย่างสูง น้องๆครับต่อไปเรามาดูรูปแบบการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่กันนะครับที่อยู่วันที่คําขึ้นต้นใจความคํำลงท้ายเป็นยังไงบ้างครับน้องๆเราได้เรียนรู้หลักการการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่กันไปแล้ว ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่แบบของจริงกันนะครับไปดูพร้อมๆกันเลยครับที่อยู่57าทับเถนนช้างม้อยอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่5.03.00วันที่2 0มกราคม2555คําำขึ้นต้นกราบเท้าคุณป้าที่เคารพใจความเมื่อเดือนที่แล้วผมไปเยี่ยมคุณตาที่บ้านคุณตาบ่นคิดถึงคุณป้าผมจึงเขียนจดหมายมาเรียนให้คุณป้าทราบเพื่อคุณป้าจะได้หาเวลาว่างไปเยี่ยมคุณตาบ้างขณะนี้ผมเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4 ผมยังจำคำสอนของคุณป้าได้เสมอว่าความเพียรอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นผมจึงพยายามเรียนหนังสือเพื่อให้ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนนเต็มผมดีใจมากคุณครูชมผมว่าตั้งใจเรียนและขยันทำการบ้านเสมอผมยังจำคำของคุณป้าได้ดีว่าการทำการบ้านเป็นการทบทวนบทเรียนที่ดี ผมจึงปฏิบัติตามทําให้ผมเรียนกณิศตาสตร์ดีขึ้นผมขอรายงานผลการเรียนให้คุณป้าทราบเพียงเท่านี้ผมขอจบจดหมายไว้เพียงแค่นี้หวังว่าคุณป้าคงสบายดีส่วนคุณแม่คุณพ่อและผมสบายดีคําลงท้ายด้วยความเคารพอย่างสูงเด็กชายวิชาการอยากขยันเรียนน้องๆครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างซองใส่จดหมายถึงญาติผู้ใหญ่พร้อมๆกันนะครับการจ่าหน้าซองจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่เราจะต้องเขียนชื่อและที่อยู่ผู้ฝากและก็เขียนชื่อและที่อยู่ผู้รับสุดท้ายคือติดตราไปรษณียากรครับ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะนักเรียนอยู่ในหนังสือภาษาไทยหน้า150และหน้า151ค่ะโดยโจทย์บอกว่าให้หนักเรียนเขียนจดหมายถึงเพื่อนโดยเล่าเรื่องที่พบเห็นและประทับใจพร้อมเขียนจ่าหน้าซองจดหมายทีนี้ในขั้นตอนของการจ่าหน้าซองที่หน้า151เนี่ยตรงส่วนที่เป็นชื่อและที่อยู่ผู้ฝากนั่นก็คือตัวของ ตัวของนักเรียนเองนะคะเขียนชื่อและที่อยู่ของตนเองส่วนชื่อและที่อยู่ของผู้รับก็คือเพื่อนของนักเรียนซึ่งครูน้ำเนี่ยได้มีเพื่อนสมมติไว้ให้นักเรียนแล้วนะัคือตามรายชื่อนี้นะคะนักเรียนสามารถเขียนชื่อและที่อยู่ของเพื่อนคนนี้ได้เลยหรือนักเรียนทราบชื่อและที่อยู่ของเพื่อนของนักเรียนก็สามารถเขียนได้เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยครูนะต้องขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ